เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์และความศรัทธามากๆเลยล่ะค่ะสำหรับวัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีที่สายมูต้องไม่พลาดเป็นอันเด็ดขาดเข้ากราบไหว้สักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะซึ่งงานนี้พระครูบาวชิรินทร์ภัททมุนียังได้มีการเผยสาเหตุที่ต้องสร้างท้าวเวสสุวรรณเป็นหน้าทองคำอีกด้วยซึ่งทุกวันนี้ค่ะก็มีผู้ที่มีความศรัทธาต่างเดินทางเข้ามากราบไหว้สักการะบูชากันไม่ขาดสายนอกจากการมาสักการะท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำแล้วยังมีผู้ที่มีความศรัทธาเดินทางมาทำพิธีที่กำลังได้รับการพูดถึงในวงกว้างนั่นก็คือการเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีกับท่านพระครูบาวชิรินทร์ค่ะซึ่งเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ตำราวิชาโบราณเพื่อเสริมสร้างความสิริมงคลมีคติความเชื่อว่าฝ่ามือทั้งสองข้างนั้นคือสิ่งสำคัญใช้จับเงินจับทองใช้ในการทำมาหากินเลี้ยงชีพค่ะ
เจริญพร อาตมาภาพพระครูปลัดวชิรินทร์ ภัททมุนี แห่งวัดเดิมบาง อำเภอเดิมบาง นางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ตามที่คุณโยมได้สอบถาม อาตมาก็ต้องพูดที่ว่า บุคคลที่เขาประสบความสำเร็จ ถ้าพูดถึงเรื่องความขลังก็คงจะขลังที่คุณงามความดีมากกว่า และก็บุญกุศลที่แต่ละคนได้ทำมา การที่พระครูบาได้ ให้กำลังใจญาติโยม โดยการนำสรรพวิชาโบราณ คือการเปิดดวงเศรษฐี การเจิมเปิดดวงเศรษฐีเพื่อเป็นสิริมงคลมาให้ ก็ทำให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยได้อัญเชิญยันครู นามว่ายันดวงเศรษฐี มาเจิมให้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน คนที่มาเจิม พระครูบาก็จะพูดเสมอว่าอาตมาเจิมให้ 1 เจิมให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ 2 เจิมเพื่อเป็นสิริมงคล เจิมให้เป็นขวัญและกำลังใจก็คือว่าใครก็ตามที่ได้รับการเจิมจากพระครูบาไปแล้ว จะต้องรู้จักขยันทำมาหากิน ขยันทำงาน รู้จักจับจ่ายใช้สอย โอกาสที่จะรวยมันก็มี แต่ถ้าเจิมให้ไปแล้วไม่ทำมาหากิน ไม่ทำงาน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่างเช่นได้วันละ300 ใช้วันละ 3,000 โอกาสรวยก็หายาก อย่างนี้เขาเรียกว่าเจิมให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และเจิมให้มีสติ 2 เจิมให้เป็นสิริมงคล คือได้อัญเชิญยันครู นามว่ายันดวงเศรษฐี ซึ่งมีความเชื่อกันว่ายันนี้มีฤทธานุภาพ ความศักดิ์สิทธิ์ตามตำรับตำราโบราณว่าเปิดดวงชะตา เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนาบารมี อันนี้คือความเชื่อ แต่โบราณมา ก็ต้องขอชี้แจงอย่างนี้ กล่าวถึงการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำองค์นี้ มีประถมบท คือย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2565 อาตมาภาพได้สนทนาแล้วก็เรียนปรึกษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณปุญญารักษ์หลวงนาเจ้าอาวาสว่า ท่านอยากจะได้ ท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ให้บรรดาประชาชนชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพรกัน ซึ่งในครั้งนั้นอาตมาภาพก็ได้รับอาสาว่าเดี๋ยวผมกับคณะลูกศิษย์จะจัดสร้างเททองหล่อถวายให้ ก็ได้ประกอบพิธีเททองหล่อในวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งวันนั้นตรงกับขึ้น 6 ค่ำเดือน 6 พอดี ประกอบพิธีเททองหล่อขึ้นมา หลังจากท่านคณะช่างได้ทำการหล่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องพูดถึงคราวนี้ว่าเดิมทีเนี่ยพระครูบาไม่ได้มีเจตนา จะทำใบหน้าท่านเป็นทองคำก็จะเป็นเหมือนองค์ท้าวเวสสุวรรณทั่วๆไป แต่พระครูบาขอพูดถึงเรื่อง ความฝันหรือครูบาอาจารย์บางท่านอาจจะเรียกว่า บุพนิมิต ซึ่งเกิดขึ้นกับอาตมาภาพ ก่อนที่จะไปตรวจงานองค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนที่คณะช่างจะมาส่ง ซึ่งวันก่อนที่จะไปเนี่ย ตกกลางคืนเวลาประมาณตีสี่กว่าๆในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่า บุพนิมิตหรือเทพสังหรณ์คือเทวดามาดลจิตดลใจ เราได้ยินเสียงสะท้อนแว่วเข้ามาในหูพระครูบาว่าคุณหน้าผมเป็นทองคำหน้าผมเป็นทองคำย้ำอยู่3 ครั้งด้วยกัน อาตมาก็มานั่งวิเคราะห์พิจารณาดูหลังจากสวดมนต์ทำวัดเสร็จ เสียงที่เราได้ยินนี้มันเป็นเสียงแว่วของอะไรนะ แล้วก็มาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่า หรือว่าวันนี้เราจะเดินทางไปตรวจงานเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ช่างจะมาส่งขององค์ท้าวเวสสุวรรณ ก็เลยคิดว่าคงจะเป็นเสียงท่าน ก็ไปถึงก็เลยตรวจงานเสร็จเรียบร้อยก็เลยให้ช่างเนี่ย บอกช่างช่วยบุใบหน้าปิดทองคำของท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เป็นทองคำทีได้ไหม ช่างบอกว่ามันจะแปลกตาหรือเปล่าครับพระครูบา พระครูบาบอกไม่เป็นไรหรอกโยมทำตามที่พระครูบาพูดนี่แหละ ก็เลยเกิดมาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเป็นต้นมา หลังจากนั้นพอเชิญมาประดิษฐานที่วัดเดิมบาง ตั้งแต่วันที่ท่านมาถึงวัดตราบจนเท่าถึงทุกวันนี้ ก็มีประชาชน จากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้ ถ้าคุณโยมพิจารณากันดูดีๆนะว่าท้าวเวสสุวรรณตนนี้ ไม่ได้สร้างขึ้นมาตามกระแสทั่วไป เป็นช่วงหลังแล้วที่หลังจากมีการบูมเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูเรื่องท้าวเวสสุวรรณ ของเราเพิ่งเริ่มสร้างเมื่อกลางปี 65 นี่เอง แต่ก็ สร้างด้วยความศรัทธา เพราะท่านก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทพในพระพุทธศาสนา ก็เลยสร้างไว้ให้บรรดาพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ขอพรกันเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจ กล่าวถึง วัตถุมงคลผ้ายันต์ อาตมาต้องขอเล่าชี้แจงดังนี้ว่า โดยปกติพระครูบาไม่ค่อยได้ทำวัตถุมงคลออกในนามของตัวเองเท่าไหร่ ก็พอมาหลังๆมีญาติโยมเดินทางมาเจิมมือกันมาก ทุกคนก็อยากจะได้วัตถุมงคลของพระครูบาเอาไว้สักการะบูชา ในครั้งแรก ได้ทำเป็นวัตถุมงคลคือผ้ายันพญาครุฑ ทำมาทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยเกือบ 20,000 ผืน แต่ 20,000 ผืนเนี่ยเราบอกว่าไม่ได้ให้บูชาทั่วไปนะ เอาไว้ตอบแทนน้ำใจญาติโยมที่เดินทางมาสร้างกุศล ใครมาเจิมฝ่ามือพระครูบาก็มอบให้เป็นที่ระลึกไป ก็ใช้ระยะเวลาไม่ถึง1เดือนหมด หลังจากนั้นพอพยันพญาครุฑหมด ก็ไม่ได้ทำ ลูกศิษย์ก็อยากจะได้อีก ก็เลยจัดสร้างเป็นผ้ายันเกาะแก้วขึ้นมา ยันเกาะแก้ว คือยันอะไร เป็นยันที่อาตมาภาพได้ทำการยกครูบูชาครูบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ผูกยันขึ้นมาแล้วเรียกรูปเรียกสูตรเรียกนามยันนี้ว่ายันเกาะแก้ว มีฤทธานุภาพตามความเชื่อในอักขระเลขยันเนี่ยก็คือ 1 ป้องกันภัยเมตตามหานิยม โชคลาภ อันนี้คือด้านศรัทธาความเชื่อนะ พยันเกาะแก้วจะมีลักษณะแบบนี้คุณโยม พระครูบาจัดสร้างผ้ายันเกาะแก้วรุ่นนี้มาทั้งหมด จำนวน4สีด้วยกัน สีละ 15,000 ผืน ซึ่งได้ปลุกเสกไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ปัจจุบันสีเขียวหมดแล้ว แต่ก็เปิดให้ ร่วมกุศลสีชมพูอยู่ คือใครมาวัด มาร่วมกุศลกับพระครูบาก็จะได้ผ้ายันเกาะแก้วนี้เป็นที่ระลึก ยันเกาะแก้วนี้แต่ละสี จะมีฤทธานุภาพความเชื่อนะที่แตกต่างกันออกไป สีเขียวโบราณเรียกว่าเขียวเหนี่ยวทรัพย์หรือดึงดูดโชคลาภ ส่วนสีชมพูเป็นสีแห่งความเมตตามหานิยม มีความเชื่อกันว่าใครที่จะไปติดต่อเจรจาการค้าการขายธุรกิจการงานใดๆเนี่ยให้พกพาสีชมพูไป ส่วนสีเหลืองเหมาะสำหรับพกติดรถ หรือว่าเดินทางไปไกลๆ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตราย ส่วนสีแดง มีพุทธคุณเกี่ยวกับด้านโชคลาภความปังต่างๆตามแต่ที่คนจะอธิษฐานขอพรอันนี้คือทัศนคตินะทัศนคติความเชื่อความศรัทธาแต่โดยรวมแล้ว ยันเกาะแก้วนี้ก็มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตาโชคลาภรวมเหมือนกันขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละสีนั้นจะโดดเด่นทางด้านไหนยันเกาะแก้วนี่คือตัวยันคืออยู่ตรงนี้ตรงกลางเป็นยันเกาะแก้วมีฤทธานุภาพด้านป้องกันภัยอย่างที่ ได้บรรยายให้คุณโยมฟังเป็นยันครูที่พระครูบาจะใช้เฉพาะเวลาไปเจิมบ้านเจิมสำนักงานร้านค้าร้านขายต่างๆพระครูบาก็จะใช้ยันเกาะแก้วนี้ไปเจิมให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธาก็ชี้แจงให้ทุกท่านฟัง อาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนา กับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่รับดูรับชมรายการต่างๆนี้ ขออ้างอิงอำนาจบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อแจ่มหลวงพ่อแบนหลวงพ่อกวยหลวงพ่อถนอมและครูบาอาจารย์ทุกท่านอีกทั้งบารมีแห่งมหาเทพเทวาองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำและบารมีแห่งองค์ท่านพ่อพญาครุฑและองค์นาคราชทั้งหลาย ตลอดจนถึงเทพยดาที่คุณโยมบูชาแล้วด้วยดีขอจงรวบรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลประทานพรให้คุณโยมทั้งหลายประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีคิดปรารถนาสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสความปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร